ทำบุญทำทานนะครับ อุ้ยเงินหาย
โอ้หอมจักบาทนี่
55
ฮะ
55อันนี้65ไข่นี่
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ 55
หอม55
กับ65ติ
แม่นไข่65
โอ้ย5บวก5เป็น10 6บวก5เป็น11
แม่นี่
ฮะ
ให้เงินแม่ค้าบ่พอตัวนี่
เอาไปให้เขาเจ้าอีกเขาเจ้าสิขาดทุนไปผุนเงินอยู่ในเฮียนพุ่นของเอาไว้นี่ละ เขาเจ้าสิขาดทุนไปเลย
ตาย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 
Oh my god.
มีหยังเจ้าจะไปหยังนี่
อีหยัง
เจ้าจะไปหยังนี่กระถางนี่
ข้อยจะไปปลูกต้นไม้ต้นกระถางปลูกต้นไม้นี่
โอ้บ่ต้องเดี๋ยวคอยไปให้
เอา
เฮ็ดอยู่ไสเจ้าเฮ็ดอยู่ไส
นั่นอยู่นั่นน่ะ
เออไปเอาดินรวดเดี๋ยวคอยเอาไปให้กระถางซื่อ
โอ้
คอย
ยจะเป็นยากเนาะเจ้านี่ฮะ
แป๊บเดียว บ่ยากหรอก โอ้ย เกือบไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยดีเลย อืม แซ่บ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  แซ่บแซ่บ อุ้ย กล้วย กล้วยอุ้ยกล้วย อุ้ยกล้วยกล้วย
ใช่ปะ
ได้กล้วยแล้ว มื้อนี้ครับจะมาผ่าบักแตงโมให้กิน เอาว่าบ่แม่งมือไปแม่
บ่ทันได้ใส่เสีย
บ่ มือไปแม่
เอามือ
มือไป มื้อนี้จะผ่าบักแตงโมให้กินนะครับ เอา โอ้ย จะฟ้าว ให้โฆษณาก่อนแหม ยกแตงโมตั๊ว มื้อนี้กินแตงโมนะครับ เอาออกไปไกลๆ จักหน่อย เออ มื้อนี้กินบักแตงโมครับ บักแตงโมหวานครับ สายพันธุ์แท้ครับ เคาะเบิ่งนะครับ เคาะ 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 เคาะเบิ่ง นี่ครับ เสียงมันสุกแล้ว นี่พอดีกินครับ จะผ่าเลยครับ มีด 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 ผ่าปะนี่ ผ่า
เดี๋ยว สายเข้า ฮัลโหล อ๋อ โอเค ได้ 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 ได้เลย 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 จ้า อ๋อ เออ เออ จ้า โอ้ย โอเค